ครับอาจารย์กันก่อนครับ
ยังก่อน
ยายจ้อยยายจ้อยโอ้ยมันเป็นคักเลยเด้เดี๋ยวนี้บ่เหลือแล้วศักดิ์ศรีข่อยเนี่ย
ลืมหมดตั้งแต่ที่แรกนะ ยายจ้อย
เอิม
ยายจ้อย
เอาอีหยังเดี๋ยวนี้เอายัน
โอ้ยมันใจหายได้คนนี่แม่
มันเป็นหยัง
หมดแล้วศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายคือข่อยหมดแล้ว
เอา นั่งลงค่อยคุยกัน ศักดิ์สมศักดิ์ศรีอีหยังผู้ใดมันสังมากาล่วงข้องูด่างแหจังเจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันดังแหงูเห่างูเห่า
จักละสู้มือเนี่ยเห็นยางหูลูปานกระต่าย
กระต่ายบ้านเจ้าจี หูกวาง
เอากวงกะกวง เอามีหยังบ้ามา
เมียเมียเมีย
เอาเมียเป็นหยัง
เมียมันจมเศร้าจมแรงจมบ่จักหยุดจมให้ก็พายุโนลู่ลู่โน
วาย
บ่เศร้าจักเทีย
มันจมหน้าจมหลังจมให้เจ้าบ่เศร้าจักเทื่อ โอ้
เฮ็ดจังใด ผู้มีประสบการณ์บอกแน่
เอายันเอ้ยเอาจังซี่เนี่ยเอาคำพี่น่ะซีนอนี่ของยายจ้อยสมบัติเสียนเอาไปใส่
คำพี่ซีนอ
ซีนอ
ห่วยมาว่าจังซั่นนอบาดจากวัดเส้าหลินคุณบ่
หมอวัดเสาให้นี่ล่ะ
บ่ ว่าให้ฟังแหน่
คำพี่ซีนอ คันเมียจมนอแหลกให้นิ่งก่อน
นอแรก
นิ่ง
นิ่ง
อย่าปากอย่าเบ้าอย่าไออย่าดังอย่าตด
เสยไป
เสยเตยเว้ย
ห่วยมันสิอดได้บ่ล่ะ
คันมันจมต่อนอตัวที่สองให้หนี
ให้หนี
เอิม
หนีไปก่อน
หอนออีหนีหนีไปใส่ก็ไป
นอนิ่งและนอหนี
เมียน
บุย สบายใจวันเถอะ
แต่ว่าคันหนีแล้วมันนำไปจมอีกบ้านที่เนี่ย นอน
นอที่สามนี่นอน
ทำท่านอนไหม
ว่าอยากให้เจ้านอน
เป็นหยัง
ตีสามตีสี่มันก็ปลุกมาจม มันคือบ้านคือเมืองเขาใครตัว
นี่แหละบักนอดตัวสุดท้ายบักนอดตัวสุดท้ายนี่สำคัญถึง
แมนบ่
นับ
นับ
นับมันมีแอวไปเลย
โอ้ ดีตัวละเนาะยาย แมนอยู่ขันผู้อื่นตาข่อยนี่มันปัญหาเกิดแล้ว
นอแรกเฮ็ดได้บ่
นอแรกได้
นอสอง
ก็ไปได้อยู่
นอสาม
<laughs> ก็ได้แน่อยู่
นอนับตัวสุดท้าย
แล้วเลย
เอา
อ่อนอวยช่วยยังมา เอ้ยเป็นมาโดนแล้วโอ้ย
โอ้ยมาขี่ให้ปะนี่เอาไปเนี่ย
อีหยัง
กาแฟมีใส่คอฟฟี่ก แฟมีใส่คอฟฟี่
โอ้ยอย่ามาหาเว้าเลยเถอะเอาไปซื้อกาแฟไปแล้วมันสิเศร้าจมเลยสันบ่
ห่วยฟังผู้มีประสบการณ์นี้
ว่าจังได
ควรเอาโศกมาเร็ว
บ่
เออ
ห่วยเว้าให้ฟังแหน่เปียน
<laughs> แม่นแล้วครับกาแฟมีชัยคอฟฟี่กาแฟสมุนไพร
แม่นแล้วครับกาแฟไม่ใช่กาแฟกาแฟสมุนไพร
ทั้งกระส่ายดำกระส่ายขาว
แม่นแล้วครับเขาออกเสียงรอหรือว่าออกเสียงสนทนา
สนทนาครับ
อ๋อสนทนา แม่นแล้วครับไอ้กาแฟมีชัยคอฟฟี่เป็นกาแฟที่มีสมุนไพร
ห่วย
บ่ว่าจะเป็นกาชายดำกาชายขาวจบครบในกล่องเดียวเลยไอ้
นี่นะ
เออ
ได้ไปแล้ว
กาแฟมีไส้กาแฟจากศูนย์แม่เอาโชคมือละซองก่อนนอน
โอเค ไอ้กินกาแฟมีชัยคอฟฟี่ มือละซองก่อนนอน
เออ
นี่
แล้วคุณผู้ชายสิหลงห้องว่า
แล้วไอ้สิลงห้องว่า
ว่าจังได
ว่าไหนก็จะเคยส่งกันเลย
เนี่ยเจ้าสิหลงห้องว่าโอ้ว้าวสวะสว่างโลกนี้คือโสภาแท้นอ
ผมเป็นพวก สิลงห้องวานเนาะ
โอ้
โอ้ ยโลกนี่มันคือสว่างเถอะเนาะ หูจังซี่กินแต่โดดแล้ว
สนใจสั่งซื้อ
สนใจสั่งซื้อกาแฟมีชัยคอฟฟี่โทร063โทร063 420 4444 063 420 4444 คืนความเป็นชายในตัวคุณด้วยกาแฟมีชัยคอฟฟี่เด้อพี่น้อง
ยันยันยัน อันกวางมึงเอาไปเอามาขึ้นย้ายน่ะของพ่อตาจานได้นั่น
เอา
ของตาจาน
แน่สิไปเอาใส่สนะ
โทรไปสั่งเอาตัว
โอ้ยยืมก่อนก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วตาจานไม่ยอมนะยายก็ไม่ปลื้มนะ
โอ้ยไปหาซื้อก็ได้ดอกสนะ
เอิม
พี่น้องครับนี่คือ เป็นการ
บันทึกสปอร์ต
บันทึกสปอร์ตนะครับบันทึกสปอร์ตของกาแฟมีชัยคอฟฟี่นะครับของเอาโชค โชคมีชัยนะครับนี่คือขั้นตอนการเฮ็ดกับเฮ็ดแบบนี้บางคนอาจจะว่าพวกนี้มันอัดละครกันบอกไม่มันบ่แมนอันนี้คืออัดสปอร์ต
ที่จริงแล้วกับค่ายละครนั่นแหละเพราะว่าสปอร์ตถ้าเป็นสปอร์ตสนทนา
สปอร์ต
นะครับผม entertain บนสปอร์ต present PR นะครับก็จะมีความสนุกสนาน การต่อบทกันกับค่ายละครครับ จะคอยติดตามครับเป็นผู้ใดฟังวิทยุกับฟังได้ทั่วภาคอีสานนะครับผมวิทยุหรือว่าจะฟังใน เว็บไซต์ก็ได้ www.aochokradio.com
เอาเมีย
นะครับติดตามรับฟังได้
ถ้าผู้อยากฟังสปอร์ตหรือว่าผู้สนใจสินค้าเนาะ
สนใจสินค้าก็โทรมาสั่งซื้อ 063 420 4444 อยากฟังเพลงของอ้ายสายัณห์ที่ร้องไว้ เพลงกาแฟมีชัยคอฟฟี่อะ
ก็ขอ
ขออ่อนแอเลีย
ครับ
ไปฟังในช่องยูทูบสายัณห์ วันรุ่งครับ
ครับพี่น้อง สปอตตัวนี้ก็ใส่คนเว้าอยู่สามคนครับ หนึ่ง โชค มีชัยครับเจ้าของบริษัทเพิ่น
ครับ
สอง ยายจอย สมบัติเสียนครับ สามกะคือสายัณห์ วันรุ่ง ส่วนบัวแก้วบ่ได้ฟังครับ บ่ได้เว้า แต่ว่า
นั่งเบิ่งซื่อๆ
นั่งเบิ่งซื่อๆ ไปแล้วพี่น้อง
แต่ว่าสิมีตอนหนึ่งอยู่ อาจจะมีตอนหนึ่ง ตอนสอง ตอนสาม อันนี้สิเป็นบทของอันผัวกับเมีย เสกอันอีหล่าเบลกัวเนี่ย กับอาจารย์สายัณห์อีกเทื่อหนึ่ง
จ๋า
บัวแก้ว
โอ้ย เบล